สวัสดีครับก็ผม KSGAMER นะฮะนี่กลับไปอยู่ใน การปั่นตลาดนะครับ น่าจะเป็น EP ที่ 6 แล้วมั้ง โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ตอนนี้เรามีทุนอยู่ 3.5M นะครับ ตอนแรกเรามีเท่าไหร่วะ EP ที่แล้ว น่าจะ 3M มั้ง ได้กำไรมา 500,000 นะฮะ มาลุยกันต่อเลย ผมก็ไม่รู้ว่าจะปั่นอะไรดีนะ ใจอยากปั่นยางมันก็ไข่มุก พวกอัญมณีอ่ะมันขายออกง่าย 37342ราคาแปลกๆ ต้องซื้อเยอะถึงจะได้กำไร เพราะว่าราคามันคงที่มาก เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้3137ใช่ โอเค137 135ก็ไม่คุ้มมาเลย ไหนจะเสียภาษีอีกไหนจะอะไรอีก ดูพวกไพลินดิ ไพลินก็ 90,000 เป็นชิ้น 9,200 หาปั่นยากอ่ะเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ เอาอะไรดีวะ นี่ขนาดแค่ผมเลือกเนี่ยยังไม่มีอะไรที่แบบว่าน่าปั่นเลย เหล็กสูงก็75มีใครขายราคาหลุดๆไหม178ไม่มีเลย ราคาคือคงที่มาก เฮ้ยมันจะมีอะไรให้เราปั่นวะ นี่คือหมดแล้วเนี่ยไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย ท่อเซต 83,000 89,000อันนี้ได้อะ889นี่ได้กำไรไม่กี่พันแต่ก็ได้อยู่ กดขายไป โอเคแล้วก็ ดูเครื่อง 2.4 เลย 2.3 เราไม่ได้ดูราคาแบบนี้นานแล้วนะ แต่เราก็ไม่ดูหรอกขี้เกียจ 30,000 นี่ได้กำไรสัก 9,000 39,000 โอเค เขาขายกัน 40,000 กดขายไป เราได้มา2ชิ้นแล้วตอนนี้ ขอไปดูพวกยางหน่อย ยาง 28,000 นะ 35,000 39,000กำไร 10,000 โอเคซื้อมา 28,000 ขายได้ไหร่ 28,000 ขายได้ ซื้อได้เนี่ย ระดับ40เราต้องดูความเป็นนั่นของยางด้วย 35,000 36,900 379 384พอละเอาแค่379พอ กำไรไม่เยอะแต่ก็เน้นจำนวนเหมือนเดิม ได้มา6วง อันนี้คือของเวลแล้วเนี่ยเวล105ก็ได้อยู่ กดขายไป โอเค 6-7 วง มีอะไร เฮ้ยผมชอบไอ้นี่นะยางยูนิค ไอ้ผมจำไม่ได้แล้วว่าราคาเบรดมันอยู่ที่เท่าไหร่ ผมก็จะลองดู 250,000 280,000ได้อยู่นี่ กำไร 20,000 ก็โอเค287เฮ้ยได้ท็อปมาอันหนึ่งว่ะไม่ใช่นี่หว่าเกือบ แล้วก็ขายไป287เอากำไรไม่เยอะเอาแค่ได้กำไรก็พอ ดึกๆแบบนี้ของออกยากผมบอกเลย ขอไปดูใบคูณ2เลยนะ 330,000 1.5 ล่ะ388 Jewel 49มีอะไรน่าสนใจบ้างวะ ดึกๆแบบนี้คนเขาเล่นอะไรกันวะ ปุ๊บ175 175ไม่มีจริงๆวะ ดูกล่องนี้กล่อง 14,000 33,000 10 กล่องมันจะเท่าไหร่10 กล่อง 350,000ไม่มีอะไรคุ้มเลยจริง 15,000 15,000 17,000เฮ้ยอันนี้ได้อยู่ กำไรไม่เยอะ แต่ก็เนี่ย179เฮ้ยมันได้กล่องละ 20,000 เลยวะ ราคามันแพงขนาดนั้นแล้วเหรอ ไปดูแบบธรรมดาดิ แบบ10 ชิ้น179น่าจะได้แค่179แหละ กำไรกล่องละ 2,000 ก็โอเคแล้ว แต่น่าจะเหลือ1,000 กว่านะหักภาษีไปอะไรไป แต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ผมจะไปดูพวกทับทิม จริงๆผมชอบตลาดทับทิมนะ มันขายออกง่ายอ่ะ 22,000 ราคาปกติ 2,000 ด้วย ไม่แพงเลยทับทิม10 กล่อง 260,000 ทับทิมธรรมดาเป็นไงผมขอดูเป็นชิ้นหน่อย มัน 20,000 ถ้า10 ชิ้นมีคนขายถูกกว่าผมก็อยากจะดึงมาเหมือนกัน ไม่มีอ่ะ ราคากระจอกมากเลยขายอะไรออกอ่ะ ขายใบบิงโกออกโอเค แต่ว่าใบบิงโกขายดีในช่วงดึกก่อน เราก็ไม่รู้เฮ8 9 9ราคามันปั่นยากอะราคามันไปไกลเกิน ราคาเขาเรียกไม่ใช่ไปไกลเกินคนมันขายแบบราคาถี่เกิน มันเลยจะออกยาก ไม่เป็นไรแล้วก็ไม่เอามันนะไง แล้วก็ไปหาอย่างอื่นแทน จริงๆใบบัฟน่าสนใจนะ หาที่แบบว่าคนขายราคาแบบตัดๆหน่อยแล้วก็ซื้อไปขายต่อใบบัฟนี่เป็นอะไรที่แบบขายออกอยู่แล้วอะขายออกง่าย นี่เราก็นั่งดูไปเรื่อยว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ขายอะไรออกนะ ยาง ใช้ได้เลย 130,000แม่งราคาโคตรแบบคงที่เลย SP 118,000 50,000 50,000ไม่แพงเลย ทอล์ก 101,000อุ้ยอันนี้ได้อยู่ เอาไปขาย134โอเค กำไรชิ้นละ 30,000 ก็ใช้ได้ใช้ได้ ปั่นไปเรื่อยๆเราต้องใจเย็นๆทำไปทีละนิด ขอไปดูยางอีกรอบได้ปะ ใบคูณ2รถ ก็ไม่มีใครตัดอะไร คูณ2คนมีคนตัดโอเค1749เนี่ยเราก็นั่งหาของไปเรื่อยขายไปขายไป ใจเย็นๆเดี๋ยวมันก็ออก อันนี้800,000 909,000เอ้ยว่านี่ขายออกว่ะ999ไป เฮ้ยแต่เงินหมดเลยว่ะ ดอกเดียวเงินเกลี้ยงเลย ขายแล้ววะ ขายเครื่อง 2.4 ออก โอเคเงินเราหมดแล้ววะ350ไม่แพง300เท่าไหร่ละ270,000อ่ะ250 101,000 3ใบ380,000แพงไป200 75,000 150 47,000ราคาไม่ดีราคาไม่ดีเลย นาโนแม็ก 250,000แพงไป 201,000ราคาปกติอันนี้ เจเวล 400,000 9999 Power Plus ที่ซ่อมยาง ราคาปกติหมดเลยอะไม่มีอันไหนแบบว่าแพงกว่ากันเลย 360,000น้ำยาพึงพอใจ 3,000 5,000 นี่น่าจะขายได้ 50,000 อยู่นะ น่าสนใจอันนี้ 100,000ด้วยซ้ำ เราต้องรวบรวมอีกนั่นยังไง 20,000 โอเค อันนี้น่าจะขายได้ 50,000 โอเคขาย 50,000 นี่ได้กำไร 30,000 ขายอะไรออกวะ ขายคราฟยูนิค ขายยางแลออกเหรอ ยางยูนิค ต่อไปฮะผมจะไปปั่นอันนี้ ยางเวล145 50,000เนี่ยโหถูก ซื้อเลยมันราคาประมาณ 90,000 อ่ะ 80,000 90,000 89,000 89,000หมดเลยปะ 89,000 99โอเค 89,000นี่ซื้อได้อยู่ อย่าซื้อผิดก็พออย่าตาลายเท่านั้นเอง97โอเค97สบายนั่งปั่นนะทุนเราเริ่มเยอะแล้ว เราก็ปั่นเราชิวๆไป หาของคนขายหลุดๆเราก็มาซื้อมาเหมาไป ตอนนี้ทุนเราน้อยแล้วเราไปดูพวกอัญมณีแทน ผมจะเน้นไปที่กล่องนะผมจะไม่ซื้อแบบว่าธรรมดา277 277โอเค277มัน277เท่าไหร่2777เป็น2777เพราะว่าจะเอาภาษีด้วย โอเค ได้กำไรประมาณ 2,000 กล่องทับทิม 21,000 22,000 โอเคนี่ได้กำไร 2,000 เหมือนกัน 222 มันราคาประมาณนี้ทับทิมไม่น่าขึ้นละ แล้วก็กดหาอย่างเงี้ยขายไปขำๆ แล้วก็มีบุษราคำ 30,000 37,000 โอเคบุษราคำก็ได้อีก 379 379 เราอย่าไปเหมาตลาดอย่างที่ผมเคยบอกอย่าไปเหมาหมดเพื่ออัพราคาให้เราดูราคาตลาดที่แท้จริง แล้วเราค่อยซื้อชิ้นนั้น โอเคตอนนี้ผมอัดมาครบ10 นาทีละ ปั่นต่อ มรกตกล่องละ 7,000 นะ10 กล่อง 400,000 6 กล่อง 300,000 2 กล่องแสน ขายใครก็ขายแพงเลย ขายแพงกว่าราคาที่ควรเป็น มรกต 7,000 ไม่คุ้มอันนี้10 กล่องก็ 70,000 นะ เฮ้ย10 กล่อง 46,000 ว่ะ แต่ถ้าเทียบกับภาษีแล้วก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ กล่องเพชร 99,000 ไม่คุ้ม เพชรน้ำเงิน 120,000 อันนี้ได้อยู่ 139ตังหมดชิบหาย ขาย 1389 โอเค 138999 โอเคเราอัดมาได้11 นาทีแล้วฮะเรารอของขายออกนะครับเราก็มาเริ่มซื้อของกันต่อนะฮะ โอเคเจอกัน โอเคแล้วมาปั่นกันต่อนะฮะของเราก็ได้ออกแล้วนะครับเรารอของประมาณ10 กว่านาทีได้นะฮะ โอเคกดรับก่อน นี่ก็เป็นพวกของที่ขายออกตอนนี้ก็มีเงินล้านกว่า โอเคกดรับมา เราก็จะไปเริ่มหาของกันต่อนะฮะ เมื่อกี้เราดูเหมือนดูอะไรไว้สักอย่างแต่เราจำไม่ได้แล้วว่าเราดูอะไรไว้ อันนี้เหรอวะ ไม่น่าใช่ ไม่ใช่หรอกน่าจะไม่ใช่น่าจะดูกล่องอะไรไว้277 276ไม่มีอะไรน่าปั่นเลย 3,000 4,000 เรามีอะไรเหลือบ้างอะ เหลือบุษราคำเหลือยาง เมื่อกี้เราขายอะไรออกไปบ้างวะ ไม่รู้เว้ย ดูกล่อง E ก่อนแล้วกัน 17,000 ไม่เท่าไหร่ไม่น่า 35,000ของกดใช้ ใบบัฟ87ทุกอย่างก็เหมือนเดิมอ่ะไม่มีอะไรราคาตก เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีใครขายกดราคามากๆมีแต่คนขายราคาที่แบบว่าพอดีพอดี เลยไม่รู้ว่าจะปั่นอะไรเลย อันนี้ราคาขึ้นนะตอนแรกแค่ 80,000 เอง ขึ้นมา 120,000 เฉยเลย 48,000 พอก็ไม่มีคนขายเหมือนเดิม ไม่เป็นไร ลองตีบวกนี่กำไร 3,000 175 กำไรน่าจะเหลือประมาณ ไม่เท่าไหร่อ่ะเพราะภาษี 1,700 กำไรไม่เท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรแต่ว่าขายเล่นๆไป นี่ 15,000 ได้อยู่ กำไรสัก 20,000 อันนี้ซื้อให้มันครบ10ชิ้นเลยนะผมไม่ได้คิดมากละ เพราะไงเราก็ขายได้ราคาละ ไปดูแบบ10ชิ้นด้วย เผื่อมีใครขาย175ไม่มี โอเค เรามีไอ้เหล็กนี่เหลือไงซื้อมาก็ไม่เป็นไรเท่าไหร่ ขายแล้ววะ พวกขายใบ400ออก แจ่มเลยมี 2M ละ เราจะได้หมุนต่ออย่าง สบายใจนะ โอเค สูง แผ่นทองคำอันนี้ตีบวกไม่ค่อยมีคนซื้ออันเนี้ย ผมจะไปดูอันนี้ 580,000ไอ้กล่องนี้มันคืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันขายแบบไม่แพงอ่ะ กล่อง3ก็เฉยๆอันนี้ก็เฉยๆไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเลย เข็มเล็ก 100,000 เล็กกว่าเท่าไหร่ 80,000 นะ 89,000 ได้อยู่ อาจจะต้องรอมันออกหน่อยแต่ก็ รอได้ไม่เป็นไร อะไรเนี่ยกล่องอัปเกรด2กล่องโอเคมี 2,400,000 ละ ไปดูเครื่องหน่อยนะ 2.4 power 60,000 ไอเครื่องนี้ขายได้ 68,000 ซื้อมาแล้วก็ขาย 679 เดี๋ยวก็ออกรอได้ไม่เป็นไร ไม่ออกวันนี้ก็ออกพรุ่งนี้ ไม่ออกวันนี้ก็ออก EP หน้ายังไงก็ออกอยู่แล้ว ซื้อไว้ได้ไม่เป็นไร214อันนี้ไม่ควร ปุ๊บ39นี่ก็ไม่ควรไปดูยางหน่อย อันนี้37 40 540,000ไม่ควรซื้อ นั่นดูเป็นอันนี้ เวล445 850,000ราคา กำไร 20,000 ภาษี 8,000 ไม่คุ้มเท่าไหร่ เทียบกับภาษีแล้วแบบลอย มีอะไรบ้างอ่ะ286อันนี้ก็ไม่คุ้ม มีอันนี้ burning เวลอะไรวะเวล25มันมีคนซื้อจริงๆเหรอ 60,000 ไม่แพงอ่ะไม่แพงไม่น่าซื้อแต่เวล65เนี่ยน่าสนใจเท่าไหร่วะ 100,000 เฉยๆว่ะ กำไร10,000เดียว ไม่ค่อยน่าลงทุนอันนี้ มีอะไรน่าซื้อบ้างวะ คือเราไม่ได้มีเงินขนาดนั้นเว้ย เราควรจะดูของที่แบบว่าเป็นไปได้หินผุพัง 7,600 10 ชิ้นเท่าไหร่ 10 ชิ้นก็ต้อง 70,000 68,000 สปริงดูสปริงกัน สปริง3นี่ก็เป็นอะไรที่ขายได้อยู่ โอ้อยู่ไหนอะ เขียนผิดเหรอ สปริงต้องสปริง 105,000 โอ้โหราคาปกติมาก ไม่ซื้อ ไม่ปั่นยากเหมือนกันเนี่ยเด็กๆแบบนี้ 170,000 คุณภาพสูง เฮ้ยไม่คุ้มสักอย่าง เอาอะไรดีวะทุกคน ไม่มีอะไรเห็นแล้วอยากได้เลยอะ ใบแซดถึงไงละจริงแล้วก็นั่งดูไปเรื่อยไม่มีอะไรแล้วก็วนดูของไปแต่ก็มี เฮ้ย 80,000 โอเค 89,000 899 ไป กำไร 11,000 แล้วก็ 2.4 2.4 ไม่คุ้มเลย ปุ๊บ 50,000 โอเค 60,000 ซื้อไว้ไม่เป็นไรไม่เสียหาย ขายเท่าไหร่วะ 679 เผื่อเราจะได้ดองกับเครื่องอันเนี้ยแล้วก็จบ จริงๆนะ2 ล้านเนี่ยแบบ ซื้ออะไรได้หลายอย่างอยู่ ยังไม่ได้ดูราง เอ้ยราง ยังไม่ได้ดูยางแบบธรรมดาเลยนะ นี่แบบโอ้ 20,000 นี่เดี๋ยวนี่มัน 105 นี่ ไม่เป็นไรไม่ได้ซื้อผิดหรอก ขายได้อยู่ ขายเท่าไหร่เดียว ขาย349แล้ว เอากำไรหน่อย โอเค ได้มา10 เส้น 349 ขายไป เราจะไม่สนออฟนะ ออปชั่นช่างมัน คนเราส่วนใหญ่ซื้อไปก็ใช้งานอะไม่ได้สนออฟเท่าไหร่ บอกไรให้เลย โอเค ขายแล้วออกวะ ยาง ใช่ปะ 97,000 ปุ๊บ งั้นเราไปดูยางต่อ เผื่อมีใครขายตัด เราขายอยู่ 97,000 เรามาดูตอนนี้ก็คงไม่ทันแล้วมั้ง เมื่อกี้เขาเพิ่งซื้อของเราไปเลย จะมีใครขายตัดหรอ นี่ไง 80,000 พูดไม่ทันขาดคำมีคนขายตัดจริงๆด้วย เนี่ย 99,000 ราคาขึ้นว่ะ 99,000 เฉยเลย แล้วก็ไปดูชุดแต่ง จูปิเตอร์ขายถูก 1.5 ล้าน ไม่ควร ถ้าแบบเงินตอนนี้ที่มีไม่ควรซื้ออะไรแบบนี้ ดูใบคูณหน่อย ไม่มีอะไรเลย 740,000 เงินคูณโอ้เงินคูณ2ราคาขึ้น อัน 1.5 บ้าง 38ไม่สน เจเวล 500,000 ไม่คุ้ม มีอะไรคุ้มบ้าง ชอก็มีคนตัดราคา เจ็ต400ก็ราคาปกติ โทรโข่ง 300,000 มี316นี่ซื้อได้ จริงๆมันก็ไม่ค่อยคุ้มหรอกนะแต่ผมไม่รู้จะซื้ออะไร316โอเคกดไป ได้มากี่อันแล้วเนี่ย6อัน โอเคเงินเราหมดละ เดี๋ยวเรารอของออกจริงๆเราอัดมา45นาทีละ ถ้าของไม่ออกก็คงก็อาจจะจบคลิปแค่นี้นะโอเครอไป โอเคตอนนี้อัดมาได้53นาทีละ ก็ของออกแค่เนี้ย ประมาณ 400,000 ก็ใช้ได้นะ 400,000 เราจะไปซื้ออะไรเป็นทิ้งทวนรอบสุดท้ายก่อนที่จะจบ EP ไปนะฮะ แล้วค่อยไปดูอีกทีว่า EP หน้าเราจะได้เงินเท่าไหร่ จริงๆนี้ก็ซื้อได้899กำไร 5,000 กำไร 11,000 2 อัน ใช้ได้ เหลืออีกแค่ 200,000 เมื่อเราซื้ออะไรไว้หรือเปล่าวะ 200,000 ซื้ออะไรดีวะ ไพลินเท่าไหร่ไพลินไม่คุ้ม น้ำเงินก็เฉยๆ ไข่มุกก็ไม่ดี ทับทิมก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ บุษราคำหรอ ก็ไม่ดี 200,000 ซื้ออะไรดีวะ 100,000 ล้อกระจอกกระจอก เหลือแค่เนี้ย เหลือแค่ 200,000 อะไรออกมานะ ขายใบบิงโกออก ซื้ออะไรดีวะ 300,000 ที่เรามี เราจะซื้ออะไรทิ้งทวนเพื่อปิดคลิปดีนะ ขอดูสักพัก ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง อันนี้เท่าไหร่ 30,000 อันนี้ได้10กล่องก็ 300,000 พอดี ขายได้ 370,000 โอเคได้อยู่ โอเค หมดพอดีเงิน 3699 โอเคฮะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้จะรวมเงินได้เท่าไหร่นะฮะ ก็ประมาณหนึ่ง ผมว่า EP นี้ได้กำไรเยอะอยู่นะ ถ้าเราขายออกหมด โอเคฮะชอบไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ เดี๋ยวมาเจอกันใน EP ต่อไปนะครับ น่าจะเป็น EP ที่ 7 EP นี้น่าจะเป็น EP ที่ 6 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเค วันนี้ไปละ เจอกันฮะ ตอนนี้ทุกคนบายครับ